สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับคลิปวิดีโอการทำเมนูอาหารของเราในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปทำเมนูอาหารนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้กับต้นอ้อ Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆนะคะ ในครั้งถัดไปค่ะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปวิดีโอเมนูของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เมนูที่เราจะทำนั่นก็คือ นี่เลยค่ะ มันฝรั่งสดทอดกรอบนะคะ French fries นั่นเองนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆค่ะ นำมันฝรั่งสดนี้นะคะ มาล้างให้สะอาดนะคะ สัก 4-5 น้ำค่ะ ก็เทน้ำทิ้งค่ะ ก็ปอกนะคะ มันฝรั่ง หลังจากที่ ปอกเปลือกให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ ก็นำมาล้างน้ำสักประมาณ 2-3 น้ำนะคะ เพราะว่า ตอนเราปอก มันสดนะคะ มันฝรั่งสดนะคะ มันก็จะมียางของเขาค่ะ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ หลังจากล้างน้ำแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราก็จะมา หั่นมันฝรั่งกันค่ะ นะคะ ประมาณ 1 คูณ 1 เซนนะคะ แล้วก็เวลาเราหั่นก็ต้องฝานให้เท่าๆกันค่ะ จะหั่นเป็นแบบแผ่นหยักหรือแผ่นตรงแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราหั่นหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาไปแช่ในน้ำนะคะ แล้วเราก็เอามาแช่น้ำไว้แบบนี้นะคะ แบบนี้เขาจะมีเป็น ผงเป็นฝุ่นเป็นแป้งแบบนี้ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นมันฝรั่งที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ มันก็จะมีเป็น แบบแป้งนะคะ ของตัวมันฝรั่งนี้นะคะ เป็นสีขาวๆอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราล้างน้ำออกก่อนนะคะ สักประมาณ 2-3 น้ำค่ะ ให้คราบแป้งของเขาเนี่ยนะคะ ออกไปให้หมดก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ เติมน้ำนะคะ แล้วเราก็จะใส่เกลือนะคะ ลงไปนิดหน่อย ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ โดยประมาณก็ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ละลายให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอา มันฝรั่งนะคะ แช่ลงไปนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัวมันฝรั่งของเรานี่นะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราก็จะต้มมันฝรั่งนะคะ ใส่น้ำลงไปพอประมาณนะคะ พอให้ท่วม มันฝรั่งของเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอน้ำเราเดือดก่อนสักครู่นะคะ หลังจากที่เราตั้งกระทะเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอามันฝรั่งของเรานี่นะคะ นำมาต้มเลยนะคะ แล้วก็ต้มทิ้งไว้ประมาณ 6-7 นาทีนะคะ หรือให้มันฝรั่งสุกนั่นเองนะคะ แต่ไม่ต้องสุกมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดต่อ นี่นะคะ หลังจากที่เราต้มมันฝรั่งไปแล้วนะ สีของเนื้อมันฝรั่งก็จะเปลี่ยนไปนะคะ จากสีขาวขุ่นก็จะออกเป็น สีใสๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากให้เราปิดไฟได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำตัวมันฝรั่งที่เราต้มนี้นะคะ มาน็อกในน้ำแข็งค่ะ นี่นะคะ ตัวมันฝรั่งที่ เราต้มเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ สาเหตุที่เราต้องเอาตัวมันฝรั่งนี้นะคะ ลงไปน็อกในน้ำแข็ง เพื่อที่จะให้ตัวมันฝรั่งของเรานี้นะคะ ก็คือยังสดนะคะ แล้วก็ยังคงความสด ยังคงความ กรอบ ยังคงความหอมนะคะ แล้วก็แช่ ในน้ำแข็งอย่างนี้เลยประมาณ 10 นาทีนะคะ นี้หลังจากที่เราเอามันฝรั่งนะคะ แช่ในน้ำเย็นเรียบร้อยนะคะ สีของเขาจะเข้มขึ้นมาเลยนะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ เอาน้ำออกค่ะ แล้วก็รอให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วเราก็จะมาทอดนะคะ มันฝรั่งกันค่ะ ทีนี้เวลาเรากิน French fries หรือมันฝรั่งทอดนี้ใช่ไหมคะ เราก็ กินแค่ครั้งละนิดเดียวเนาะ เราไม่ได้กินเยอะ เพราะฉะนั้น เราก็จะทอดแค่ประมาณ 2 กำมือของเรานะคะ ส่วนที่เหลือเราก็จะเอาไปใส่ในช่องฟิตไว้นะคะ นี้ก็จะเป็นขั้นตอนถัดไปนะคะ ในการทอดนี่นะคะ มันฝรั่ง เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ มันฝรั่งทอดนี่นะคะ เราก็จะทอด 2 รอบค่ะ รอบแรกนะคะ ให้เราใช้ ไฟต่ำนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะจนต่ำนะคะ ไม่ใช้ไฟร้อนค่ะ แล้วก็ทอดประมาณ 3-4 นาทีนะคะ แล้วก็หมั่นคนนะคะ เพื่อที่ไม่ให้ตัว French fries เนี่ยติดกัน จริงๆจะมีอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากทอดแบบนี้นะคะ ก็เอาไปใส่ไว้ในไมโครเวฟได้เลยนะคะ ประมาณ 3-4 นาที เพื่อให้น้ำที่อยู่ด้านในของตัวมันฝรั่งสดนี้นะคะ ออกไปก่อน ถ้าใครใช้เป็นเตาไฟฟ้าเหมือนกับเราแบบนี้นะคะ ก็ พยายาม เปิดแล้วก็ปิดไฟตลอดนะคะ เพราะว่าไม่งั้นก็คือน้ำมันจะร้อนจนเกินไป หรือถ้าใครขี้เกียจนะคะ ก็สามารถทอดรอบเดียวไปเลยก็ได้ค่ะ โดยใช้ไฟสูงนะคะ แต่ว่าแบบนั้นมันจะทำให้ตัวมันฝรั่งหรือ French fries นี้นะคะ ทำให้เขาแบบกรอบไม่นานนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆคนไหนอยากให้เขา ทอดกรอบสดนานนะคะ ก็ต้องทอด2รอบค่ะ อันนี้รอบแรกเราก็ทอดเรียบร้อยนะคะ ก็เอาขึ้นได้เลย นี่ค่ะ หลังจากที่เราทอดครั้งแรกแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรารอให้เขาสะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูวิธีการทอดในขั้นถัดไปเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ของการทำเมนู French fries นะคะ ก็คือตั้งกระทะให้ร้อนเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เอาตัว French fries นี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ก็น้ำมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ทอดไปสักประมาณ 7 นาทีนะคะ ดูพอให้ตัวมันฝรั่งนี้นะคะ เป็นสีเหลืองกรอบค่ะ แล้วก็หมั่นคนให้เรียบร้อยด้วยนะคะ สำหรับการทอดเมนู French fries นี้นะคะ ก็ต้องใช้ ไฟร้อนอย่างเดียวนะคะ วิธีการทอดแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ตัวมันฝรั่งสดนี้นะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ ก็เพื่อนๆอาจจะใส่ตัว เกลือนะคะ ลงไปก็ได้ค่ะ นิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เกิดรสชาติเค็มนะคะ แบบนั้นก็ได้ค่ะ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่ใส่นะคะ ตอนสุดท้ายเราก็เอาเกลือมาโรยก็ได้ค่ะ เพื่อให้มีรสชาติเค็มนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไปซื้อเป็นตัว ผงปรุงรสนะคะ สามารถไปซื้อได้ที่แมคโครก็จะมีหลายผงเลย พวกรสบาร์บีคิวนะคะ รสชีส รสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีหลายรสเลย ก็ไปหาซื้อมาได้ค่ะ แต่ถ้าเราทำกินง่ายๆนะคะ ก็เป็นรส original ดั้งเดิมเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นรสใส่เกลือนะคะ แล้วก็ตัวมันฝรั่งสดทอดกรอบนี้นะคะ ก็ทำได้หลายแบบ จะทำเป็นแบบ French fries แบบนี้ก็ได้ หรือจะทำเป็นแบบแผ่นบางๆแบบเลก็ได้นะคะ หรือเป็นแบบแผ่นยักษ์ก็ได้ค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าเป็นแผ่นบางๆก็ทอดแป๊บเดียวค่ะ แต่ถ้าอันนี้นะคะ ชิ้นก็จะใหญ่นิดนึง ก็จะต้องทอดนานนิดนึงค่ะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นมันฝรั่งสดเนาะ เราจะทำชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นี่ก็แล้วแต่เราเลยนะคะ แต่เวลาเราทอด ไป จนใกล้สุกแล้วนะคะ ตัวมันฝรั่งเนี่ยเขาก็จะหดตัวลงนิดนึงนะคะ อันนี้เราตัดท่อนประมาณ 1 คูณ 1 เซนนะคะ โดยประมาณค่ะ นี่ค่ะ ผ่านไปประมาณ 6 นาทีกว่าแล้วนะคะ สีก็ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ สีเริ่มเข้มขึ้นมาแล้วค่ะ เราจะทอดต่อประมาณ 1 นาทีนะคะ อันนี้เราก็พอแล้วนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวหลังจากที่เรา เอาขึ้นมา เพื่อให้เขาคลายความร้อนนะคะ เขาก็ สีก็จะเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ อันนี้นะคะ หลังจากที่ทอดเสร็จนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ น่ากินไหมคะ เดี๋ยวเราจะรอให้เขาสะเด็ดน้ำมัน นิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเขาจะ กรอบขนาดไหนนะคะ หลังจากที่เราทอดมันฝรั่งเสร็จแล้ว แล้วเราก็ปล่อยให้เขาสะเด็ดน้ำมันไปนิดนึงแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ น่าอร่อยไหมคะ แล้วเดี๋ยวเราจะโรย เกลือกันนิดนึงนะคะ เป็นการเพิ่มรสชาติค่ะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะว่าอร่อยขนาดไหนนะคะ อร่อยแล้วก็กรอบมากเลยค่ะเพื่อนๆ จิ้มกินกับซอสมะเขือเทศหรือซอสพริกนะคะ ก็จะอร่อยมากเลยค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามนะคะ ต้นอ้อ Channel ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆนะคะ ในครั้งถัดไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ